ได้งัดแน่นอนครับหมายนี้ ก็ จะให้ดีก็ตีใกล้ๆก่อนครับ อ้าว กัดอยู่ที่แรกกัดอยู่ กัดตัวเล็กนะ ตัวเล็กมาก อยู่ป่ะ อยู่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 อุ้ยคาย น่ะตามมากัดอีกอะ ดูมันดิ มันคายก่อนแล้วผมวิทย์อะปลาวิ่งพุ่งตามมา ส่งก็ถ้ามันกัดอีกรอบนี้นะ กรุณาอย่าส่ง อย่าส่งนาน เตรียมพร้อมเลยเลย โอ้ยกัด อยู่ป่ะ ดู มานี่มานี่ โอ้ย ก็ไซส์สวยนะครับไม่ค่อย ไซส์ป๊อกๆครับแต่ว่ามันอ้วนตับเลยอะ กัดเหมือนใหญ่อะ จริงๆตับ วิ่งมาจุ๊บเขาดูดิปากเลยบวมเลย เต็มปากเลยครับผมก็เม่นแคระนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวน้อยนะครับนะครับ ก็มิดนะครับปลาตัวเล็กแต่ว่า เหยื่อเนี่ยตัวเล็กมากครับก็มิดครับ บอกคำเดียว กัดแบบนี้ครับมิดคอเลย โอเคครับผมก็ กัดลดคันนะครับต้องดูเหตุการณ์นะว่ามันเป็นแบบไหนมันกัดแบบไหนถ้ามันกัดเราแบงก็อย่าส่งนานนะอาจจะคายได้ นะครับ แค่เหยื่ออยู่ในปากครับมิด <laughs> โอเคครับผมเม่นแคะ ตีถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับหมายอยู่ไกลมากนะครับก็ พยายามนะครับจะตีเข้าไปลึกที่สุด เท่าที่ทำได้นะ ปั๊บ อุ้ย กัดแล้วครับ อืม กัดแล้วครับ หมายอยู่ไกลนะครับ ปลาก็ห้อยอยู่นะ เอาเลย ปิ๊บ อืม ตียาวๆครับก็ เนี่ยบอกแล้วตีไกลๆนะครับก็ได้ผลนะครับเนี่ย ไม่มีครับตอนนี้ก็ <laughs> ผมก็ทำแต่ เหยื่อแล้วนะครับเม่นแคะนะครับครับ ผลงาน เยอะมากก็ เป็นเหยื่อที่ แจ่มครับตอนนี้ เม่นยางแคะครับ อ่านี่ครับ ไซแวนๆครับได้เรื่องครับโยนครับ เก็บได้หมดทุกไซส์ โอเคครับผมเม่นแคะ ลุยกันยาวๆครับ ตัวเล็กตัวน้อยครับ ขอให้มันอมนะครับ พร้อมติดเสมอ <laughs> ก็มีขายตามร้านครับตอนนี้ก็ลองหาซื้อดูนะครับผม เม่นแคะ ต่อจะต่อ เนี่ย ตียาวๆมันตีได้ไกลๆมันก็ได้เปรียบหน่อยครับเพราะว่าบางทีเราเข้าไปตีไม่ได้เนี่ย มันก็ ทำให้เราแบบ หวดได้ไกลครับมีโอกาสสูง แต่ว่าผมยังไม่เดินเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าเดินเข้าไปได้เปล่า ปุ๊บกัดอีกแล้ว อุ้ย อยู่ไหม อยู่ครับ กัดตรงนี้ อืม ทำไมเจอแต่ไซส์นี้จริงๆครับ เจอแต่ไซส์เล็กๆจริงๆครับผม ใหญ่ๆมันไปนะไม่รู้ครับ แต่ว่า ถึงจะเป็นไซส์เล็กนะครับ แต่ว่า ขอให้มันกัดนะครับ คือได้สนุกหมดครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวเดิมครับ เป็นเหยื่อตัวเมื่อกี้ครับที่ได้ไปก่อนนะครับ เม่นแคระนะครับก็ ปลดปลาออกตีต่อปลดปลาออกตีต่อครับ มา ขยับเข้ามาทีละนิดนะครับ เพราะว่า มันเริ่มตีไม่ถึงไง ผมอยากหนึ่งครับ เลย อุ้ย อยู่ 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 อยู่อีกแล้ว ตัวเล็กนะครับทำไมเจอแต่ปลาตัวน้อยเนาะ ไม่เจอปลาไซส์ใหญ่เลยครับ เก็บมามีแต่ตัวน้อยกันเลยวันนี้ เก็บป๊อกจริงๆครับ รู้จักไหมครับน้าบอลปลาป๊อกอะ นี่ นี่ครับ บล็อกอีกแล้ว <laughs> ว้าเจอตัวน้อยดูดิ ตั้งแต่ตัวครับนี่ครับมีแต่ตัวไซส์เล็กๆครับก็เก็บไปก่อนครับผม โอเคครับผมเนี่ย ไซส์ แต่ว่าก็พอได้สนุกนะครับเม่นยางแคระนะครับ วัดเป็นติด <laughs> โอเค